สวัสดีค่ะจูนค่ะวันนี้นะคะก็จะมาทำอาหารเมนูของอินเดียนะคะ chicken masala ค่ะเรามาดูกันนะคะ main เลยนะคะคือหลักของ spicy เลยนะคะเขาเรียกว่า garam masala นะคะ garam masala เนี่ยเป็น spicy คือเป็น herb นะคะที่เข้ามาผสมกันมีอะไรบ้างนะคะก็มี black peppercorn นะคะแล้วก็มี cinnamon นะคะแล้วก็มี clove นะคะ แล้วก็มี nutmeg นะ nutmeg นะคะ nutmeg ก็ประมาณนี้นะคะอัน ingredient จะเยอะมากเลยนะคะก็ เรียกว่า ทำให้มีสุขภาพดีนะคะงั้นวันนี้นะคะก็ดีใจนะคะที่จะมีโอกาสมาทำ มาซาล่านะคะก็ได้ชมวิดีโอของหลานนะคะที่เมืองไทยนะคะเดี๋ยวเรามาทำตามกันเลยค่ะ ค่ะเรามาทำอาหาร ของประเทศอินเดียกันนะคะวันนี้นะคะเรียกว่ามาซาล่า chicken masala ค่ะโอเคค่ะเราเริ่มต้นเลยนะคะนี่เลยค่ะ garam masala นะคะ spicy นะคะ1ช้อนชานะคะก็เดี๋ยวขอดูหลานนะคะ ค่ะเขาบอกใส่เกลือด้วยนะคะ <laughs> หลานทำจากเมืองไทยค่ะ ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก <laughs> โอเคนะคะแล้วก็ มาซาล่าแล้วนะคะค่ะ จากนั้นนะคะหลานใช้ cayenne นะคะแต่จูนจะใช้ smoke paprika นะคะ ค่ะ1ช้อนชา ไอ้1ช้อนโต๊ะไอ้1ช้อนชาค่ะแล้วก็ นะคะ cayenne นะคะแต่จูนใช้ปาปริก้านะคะต่อไปก็เป็นขมิ้นนะคะนี่นะคะขมิ้น นี่นะคะขมิ้นค่ะขมิ้นครับ <laughs> ขมิ้นค่ะ ค่ะ จากนั้นก็โยเกิร์ตนะคะจูนใช้โยเกิร์ตของกรีกนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะใส่ไป3ช้อนเลยนะคะ อู้ <laughs> เลอะเลยค่ะค่ะจากนั้นก็ผสมนะคะ mix together นะคะ ผสมให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ นี่ค่ะ หลานเมืองไทยค่ะ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะน้องขวัญกับน้องพิมพ์นะคะเดี๋ยวจูนก็จะได้มีไก่มาซาล่าทานกันนะคะค่ะน้องเขาบอกว่าหมักไว้นะคะแล้วก็ใส่ในถุงนะคะค่ะเดี๋ยวจูนจะหมักใส่ถุงนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็ กลับมา แช่ตู้เย็นแล้วเดี๋ยวเรากลับมาทำกันนะคะโอเคค่ะ นี่เลย ชิคเก้นมาซาล่าค่ะ ค่ะ โอ้น่าทานมากเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะ โอ้ยน่าทานค่ะกลิ่นหอมค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตัก ใส่กล่องนะคะ แล้วไปทานอาหารเย็นกับพยาบาล ชาวอินเดียนะคะแล้วเดี๋ยวให้เขาชิมนะคะ ว่าฝีมือเราเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ได้ chicken masala นะคะ หอมหอมน่าทานเลยนะคะ แล้วจุนก็จะเพิ่ม กระเทียมนะคะ เป็นกระเทียมอบนะคะ นี่เลยค่ะ หอมน่าทานเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทานอาหารเย็นกันวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปแบ่งกับเพื่อนแล้วก็พยาบาลชาวอินเดียค่ะ